ลุกลุก
โอ้ย
จะขอบ
โคตรใหญ่ โอ้ย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ เฮ้ยกินร็อกเบสครับโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับสวายเข้าครับสวายเข้าครับ สวายเข้าสวิงก่อน อัดลากไปเลยลากไปเลยรีตะคอทบอู้ใหญ่มากครับโอ้ โหดูตีน้ำเก่งเดินลงน้ำเลยได้ไหมเก่ง เดินเดินลงมาทางนี้ ไหมมันไม่ลึกข้างๆ ตะขอใหญ่ไหม
มั่นใจมั่นใจ
สายเรามันเล็กไง
สิบปอนด์ มั่นใจ
เออมาแล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว เปิดเบรกกันวิ่งเลยสิ
เปิดเปิดครับเปิดอยู่
ให้มันแอดแอดแอดหน่อยอยากได้ยินเสียงเออ
เอาเอสเอา
โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ เฮ้ยกินร็อกเบสครับโอ้ย
โอ้ยใครมันโทรมาอีกเนาะ
แค่ปลากินเราก็ดีใจแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปลุ้นกันเลยครับผม มาเลยมาเลย โอ้ในที่สุดมันก็กินให้ครับ โอ้กินแบบไม่ให้รู้ตัวเลย ว้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ ดูครับจะใหญ่ขนาดไหน จะเป็นได้บึกได้หวาย ไหนล่ะ <laughs> โอ้ ใหญ่ครับโอ้ โอ้โห โอ้ย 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 โอ้สุดยอดสุดยอด
มีต่อพี่โต
อืมไม่เป็นไรมันเข้าเราก็มีชูชีพอยู่ เบ็ดใหญ่ไม่ห่วงหรอก โอ้โห มาได้ไงครับตัวนี้มาได้ไงครับ
ฟังเสียงครับฟังเสียง
เอ้ยเสียงลากเอง โอ้โห
จะตกเหมือนภาคกลางอะพี่มันกินระแวงอะ พี่โต
กินแบบปลาจีน
ไอ้มันพันนะ
เดี๋ยวลงไปตักเอา
พี่โตไอ้มันพันกิ่งไม้
เอ้ย
โอ้
สุดท้ายก็ต้องลง
โอ้รู้
อู้ใหญ่มาก สุดท้ายก็ต้องเปียกครับ
เปียกครับ
มา มาเลยมาเลย อู้ยไซส์สิบ ใหญ่จริงครับใหญ่จริง แต่ว่าตักปลาไม่ค่อยถนัดเลยครับ มือถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปด้วย <laughs> เอาไปพันกิ่งไม้อีกแล้ว
ไอ้ดีกิ่งไม้เล็กพี่
เอ็นใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ แต่นี้อัดมาแล้วยี่
โอ้ บึกหรือหวายวะ เอ้า
ลุกลุกเยอะ
โอ้ย
ตะขอมันเยอะ
โอ้ย
ตะขอมันเยอะเยอะพี่ระวัง ตะขอมันเยอะสามอัน เอาเลยพี่หนึ่งเดี๋ยว
ยาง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  ยังไม่ลอยสักทีครับยังไม่ลอยสักทีไม่ถ้าตักสองมือมันได้แล้วแหละ แต่มันตักมือเดียวไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
มาใจเย็นๆใจเย็นๆ บอกว่าทุนหายเมื่อกี้เจ้าของเขาไม่เชื่อนะเมื่อกี้นี่
นึกว่าจะทุนพี่
แล้วมันโผล่นู่นตรงสายนู่น แล้วก็จมปุ๊บไปต่อหน้าต่อตาทีนี้ โอ้ผมก็เก่ง โคตรใหญ่ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงนะครับ
เกิน
คลิปเราไม่มีหยุดครับแบบเรียวๆตามจริงเลยครับ สี่ชั่วโมงผ่านไป โอ้โหเฮ้ยทำไมเหมือนบึกวะ
ถอยหลังเขาพี่ เตะเลยพี่ เดี๋ยวพี่พึ่งโดนต้องจมอ่ะเพราะเอง จม
เอาให้จมรอเดี๋ยวพี่จะยกตอนที่ปลามัน
จมรอ จับตอนยกได้ยกไม่เป็นไรจับตอนยกพี่
ถึงสวิง เฮ้ยถ้าที่อื่นถ้าจังหวะมันเงยอย่างนี้เลย
น้องน้อง
นั่นมันมันหันก่อนอ่ะมันเห็นกระชัง เห็นสวิง
ถึงมันชัดเจน
หนักด้วยสวิง
ตะขอเบอร์เจ็ดอะจะมา
สวิงติด สวิงติดกิ่งไม้
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยสรุปพี่ต้องเปียกใช่ไหมเนี่ย
ไม่สุดที่ต้องเอาโทรศัพท์ลงก่อน ต้มปิดแล้ว เดี๋ยวดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู
ไม่ครับ
มาแล้วครับ โอ้สุดท้ายผมก็ต้องเปียกครับผม
ต้องเปียกแล้วครับผมต้องลงทุนแล้วครับ
โอ้ยเอาจะได้เอาจะได้ครับ เสียเก่ง ของแท้ของแท้ โอเค ค่อยไปดูข้างบนกันครับผม นี่ครับผมมาแล้ว เอาอุ้มโชว์สิอุ้มโชว์สิ โอ้ใหญ่จัด บิ๊กหวายครับ ดูโห ยกไหวไหม